สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปและนอกจากนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึกของศัตรูว่า ศัตรูมองเห็นจุดอ่อนอะไร จุดอ่อนเรื่องอะไรที่อยู่ในตัวของคุณ นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะไม่ใช่ไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำมาราศีเมษราศีพิจิก Earth ธาตุดินพฤษภกรมกร เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม ยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุม Aries ราศีเมษธาตุไฟ ตัวเลขเว้นที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบเก้า แปด ยี่สิบ หนึ่ง แล้วก็ สิบเจ็ด นะคะ เรามาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ส่งพลังงานอะไรบางอย่างนะคะอยู่ในตัวของคุณนะมี พระนางเบญจกัลยาณีนะคะแล้วก็พระเกศมงคลหรือว่าหลายคนหลายท่าน อาจจะเกิดปีกุลนะอาจจะเกิดราศีกัน หรือว่าอาจจะ บูชาองค์พญานาค นะคะ พลังงานของพระนางเบญจกัลยาณีนะคะก็จะหมายถึง บุคคลที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ งดงามอ่อนโยน มีความเชื่อมั่นในหลักศีลธรรม ตามหลักพระพุทธศาสนานะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม เป็นคนที่กราบไหว้นะบูชานะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นคนที่นะจิตใจดีต่อผู้อื่นนะน่ารักอัธยาศัยดีมองโลกในแง่ดี จิตใจประเสริฐนะคะและก็รู้จักการให้และการเสียสละ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น อย่างเต็มใจ นะคะแล้วก็ เป็นในเรื่องของการที่รู้สึกว่า สร้างประโยชน์ สร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะคะมากกว่านะเป็นการในเรื่องของหวังหวังในเรื่องของผลตอบแทนใดๆนะคือช่วยเหลือนะคะโดยที่ไม่หวังผล นะคะเป็นคนอัธยาศัยดีจิตใจดียิ้มแย้มแจ่มใส พูดจานะดูน่าเชื่อถือมีหลักนะมีหลักเกณฑ์มีหลักฐานมีความเชื่อศรัทธา ในหลักธรรมศาสนา ค่อนข้างจะเป็นคนใจบุญสุนทานนะคะใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่มีพิธีรีตอง ไม่ชอบคนโกหกและไม่โกหกใคร ก็เป็นคนที่ใช้อารมณ์ตามใจตัวเองนะคะในบางครั้งก็อาจจะขาดในเรื่องของระเบียบวินัยในการใช้ชีวิต อาจจะถูกหลอกลวงนะคะให้หลงเชื่อได้ง่ายๆ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นไงนะคะขี้สงสารเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ และไพ่พระเกศมงคลนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการที่ มีเทพเทวดาปกป้องคุ้มครองดูแล นะคะมีความเป็นสิริมงคลมีความสำเร็จในชีวิตนะคะเป็นคนที่มักที่จะได้รับสิ่งมหัศจรรย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะอย่างเช่นขอพรบนบานศาลกล่าวนะคะแล้วก็มีพลังงานของ อ่าพระเกศมงคลหรือว่าเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆประทานพรให้เก้าประการปกป้องคุ้มครองดูแลแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุและก็พยานอันตรายทั้งปวงก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ดวงแข็งตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ปลอดภัยจากคมหอกคมดาบคมกระสุน นะคะยิ่งเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีแล้วนะคะก็จะเป็นคนที่เพิ่มพูน ส่งผลทำให้ชีวิตมีโชคลาภมีอำนาจมีวาสนา นะคะแต่ถ้าแบบเป็นคนไม่ดีจิตใจร้ายก็จะส่งผลร้ายตามมาเหมือนกัน ชีวิตอาจจะผันผวนได้ฉะนั้นนะก็จะเป็นคนที่เชื่อถือนับถือศาสตร์ลี้ลับ นะพระพุทธศาสนานะเป็นผู้ที่ มีในเรื่องของการเชื่อศรัทธาศาสนาปรัชญาต่างๆด้านจิตวิญญาณ นะคะบรรพบุรุษ นะแล้วก็เป็นคนที่มีสัจธรรม ในการดำรงชีวิตนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลมักที่จะมีปาฏิหาริย์ มีโชคมีลาภเกิดขึ้นบ่อยๆในชีวิตนะคะนี่คือพลังงานของคุณนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ศัตรูเขามองเห็นอะไรในตัวของคุณที่มันโดดเด่น เป็นลักษณะของกายภาพ ภายนอกนะอาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอาจจะเป็นลักษณะนิสัยใจคอ นะคะ ศัตรูมองเห็นนะคะ ความโดดเด่น อะไรในตัวของคุณ ที่มองด้วยตาเปล่าหรือว่าสัมผัสรับรู้แล้ว อ่า พนักงานซ่อมรถก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นะคะด้านใดด้านหนึ่ง นะไม่รู้ด้านไหนนะคะอาจจะเป็น หมอดู นะไพ่ยิปซีเหมือนแม่หมอก็ได้หรือว่าเป็นหมอดูโหราศาสตร์อะไรก็ได้ที่แบบคือศึกษาเรียนรู้มาแล้วคนทั่วไปอ่ะ เขาไม่ค่อยที่จะทำกันไม่ค่อยจะเป็นกันนะหรือว่ามีน้อยมากที่จะเก่งนะคะ และก็เป็นคนที่อารมณ์สุนทรีชอบร้องรำทำเพลงนะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่แบบ มีชื่อเสียงในเรื่องของการแสดงนักร้องนักแสดงได้ เป็นคนที่นะคะ เอ่อมอบความจริงใจ นะคะ มีในเรื่องของความที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อสังคมต่อเพื่อนนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ศัตรูของคุณเนี่ยอาจจะมีความอยากจะงอนง้อขอคืนดีคุณก็ได้นะอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ นะคะตอนนี้พลังงานของคุณคือปล่อยวาง ใช้ชีวิตแบบอ่าชิลๆเหงาๆสบายๆนะอาจจะเป็นวัยเกษียณหรือว่าเกษียณตัวเองนะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ แต่สิ่งที่ศัตรูเนี่ยน่าที่จะสัมผัสรับรู้ไม่ได้ว่าเออตัวของคุณเนี่ย มีเรื่องอะไรที่มันหมกมุ่นมีเรื่องอะไรที่แบบคิดไม่ตกหรือเปล่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ศัตรูนะก็คอยพยายามที่จะเป่าหูคุณ นะหรือว่าอาจอาจที่จะ กลั่นแกล้งคุณบางอย่างได้ทดสอบคุณบางอย่างได้ด้วยนะคะ คุณมีความรู้ความเชี่ยวชาญโดดเด่นนะคะในเรื่องของการแสดง นะคะหรือว่ารูปร่างหน้าตาดี นะคะสวยหล่อ perfect นะสวยกว่าศัตรูศัตรูก็อิจฉานะคะ และ ศัตรูก็อาจจะเป็นพลังงานของคนรักเก่าคนเก่าความสัมพันธ์เก่าที่สอดส่องดูชีวิตของคุณว่าชีวิตของคุณเนี่ยไปได้ดีมีความสุขแค่ไหนแล้วมีการเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วอะไรเงี้ย นะสืบส่องดูชีวิตของคุณนี่คือพลังงานของคุณที่ศัตรูนะคะ ได้แสดงออกต่อคุณนะตอนนี้เวลานี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานของคนที่ อ่าเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าเพื่อนเก่าหรือว่าคนที่ เหมือนอิจฉาคุณเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศัตรูมองเห็นจุดอ่อนอะไรในตัวของคุณนะนี่คือพลังงานของคุณล้วนๆเลย ว่าสิ่งที่ศัตรูเห็นเนี่ย อาจจะเป็นการกระทำคำพูดนะคะที่เขา อาจจะใช้จุดอ่อนของคุณ มาเป็นการที่แบบทำร้ายคุณก็ได้ หรือว่ากลั่นแกล้งคุณก็ได้นะคะเออเราใจดีเกินไปหรือเปล่าเราใช้ชีวิตนะคะชิลๆเกินไปหรือเปล่าไม่ระมัดระวังตัว นะคะก็เลยอาจจะทำให้ศัตรูแอบเล่นงานคุณได้เนาะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ ไม่เก็บไปคิดไม่เก็บไปปวดหมกมุ่นนะคะ มีสติกับการใช้ชีวิตตลอดเวลาก็จะทำให้เราสามารถที่จะปลอดภัยแคล้วคลาดจากคนที่คิดร้ายหรือว่าทำไม่ดีกับเราได้ หกถ้วยเป็นพลังงานของเพื่อนเก่าสังคมเก่าแฟนเก่าสามีเก่าได้นะคะ เป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณซึ่งเขาไม่สามารถ ที่จะ เดินทางมาหาคุณได้หรือว่าพูดหรือว่าติดต่อสื่อสารมาหาคุณได้ อาจจะมีการบล็อก นะคะบล็อกโซเชียลหรือว่าเอ่อช่องทางการติดต่อระหว่างคุณกับเขาคือมันมีประเด็นกัน เนาะประเด็นกันในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยแหละนะคะคือเขาอาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณเขาอาจจะเคยพูดไม่ดีกับคุณแต่ตอนนี้ก็อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณละ นะคะรู้สึกว่า ก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะว่าคุณกับเขาตอนนี้นะคะ ถ้าถ้าหากเขาเป็นคนที่ทำไม่ดีกับคุณ พูดพูดไม่ดีกับคุณ หรือว่าทำให้คุณเสียอกเสียใจหรือว่าเคยทำร้ายคุณโดยเฉพาะ พลังงานของห้าถ้วยตรงเนี้ยมีพฤติกรรมคำพูด ที่ทำให้คุณเสียใจมาก <coughs> เขารู้ และเขาก็ได้รับผลกรรมตรงนั้นแล้วด้วย นะคะในสิ่งที่เขาทำลงไปหรือว่าในสิ่งที่เขาเลือก หรือว่าโดยเฉพาะพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า ถ้าหากเป็นภรรยาเก่าสามีเก่า นะคะเพื่อนเก่า ที่มีประเด็นกับเรา ตอนนี้เขาได้รับผลกรรม แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมตรงนั้นได้อะคือเจอแล้วและและเจอต่อไปเรื่อยๆและสิ่งที่เขารับรู้ก็คือ ตัวของเขากำลังที่จะเริ่มเริ่มไม่มั่นคงนะคะในด้านของชีวิตของเขา ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการงานนะที่เขาคิดว่ามันมั่นคงแต่ตอนนี้มันเริ่มไม่มั่นคงละ นะคะ และ ศัตรูเขามองจุดอ่อนอะไรของคุณ เขาเห็นจุดอ่อนอะไร ถามว่าเห็นจุดอ่อนคุณไหม ดูพลังงานของเขา มองมาที่คุณนะคือ The Star The Star เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทุกข์ไม่ร้อน นะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบแม้จะเจอสถานการณ์ปัญหาเรื่องราวอะไรมาคือ เหมือนรักษาตัวเองได้อะ เยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้ แล้วก็อยู่ในเซฟโซน อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง จิตใจเข้มแข็ง เด็ดขาด มั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนมีในเรื่องของอารมณ์ความคิดนะคะ จิตใจที่มั่นคง มีสมาธิ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีบุญกุศลเก่าหนุนนำ ทำให้ชีวิตนะคะ ที่ได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน แล้วก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ย ตอนนี้เวลานี้ นะ เชื่อมั่นในตัวเองมากๆเลยว่า เฮ้ย คุณไม่ต้องพึ่งพา ใครละ ฉันพึ่งพาตัวเอง ฉันมีประสบการณ์ ฉันมีความรู้ความสามารถ ฉันมีในเรื่องของการที่แบบเหมือนผ่านเรื่องราว ความทุกข์ ปัญหาต่างๆมาแล้วนะ แล้วก็สามารถที่จะ สรรสร้าง นะคะ ชีวิตของตัวเองนะ สร้างเซฟโซนของตัวเอง สร้างโลกของตัวเอง ได้อย่างมีความสุข สิบถ้วย มีความสุข ถามว่าเขาเห็นจุดอ่อนอะไรของคุณไหม จุดอ่อนของคุณเมื่อครั้งอดีตคือเป็นในเรื่องของการที่ คุณอาจจะเจอเรื่องราวสถานการณ์และความเจ็บปวดในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ เพื่อน สังคม ความไม่มั่นคงในเรื่องของอาชีพการงาน แต่ตอนนี้คุณมีความสุข นะคะ คุณอาจจะไม่ได้รวยอย่างที่เขาเห็นก็ได้ แต่คุณ นะมีกินมีใช้ แล้วก็มีความสุขได้นะ กับสิ่งที่คุณเริ่มต้นใหม่ นะ นี่คือนะคะ มันน่าจะเป็นจุดแข็งมากกว่า มัน มันไม่ใช่จุดอ่อน จุดอ่อนอาจจะเป็นอดีต นะ จุดอ่อนของคุณที่เขาเห็น การเริ่มต้นใหม่ของคุณ นะ มันเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนแปลงมาจาก อดีตที่มันเคยพัง อดีตที่มันเคยแบบเป็นเดวิล เจอสังคมไม่ดี เจอความรักไม่ดี เจอคู่รักไม่ดี เจอพลังงานของคนที่อาจเจ้าชู้หรือว่าคิดไม่ดีทำร้ายคุณ แต่ปัจจุบันเนี้ย คุณเก้าเหรียญ คุณดูแลตัวเองได้ คุณมีประสบการณ์ในอดีต คุณเคยเจ็บปวดมาแล้ว นะคะ จุดอ่อนตรงไหนล่ะ จุดอ่อนก็ตรงที่ ในสิ่งที่เขามีความรู้สึกรับรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ย คุณ น่าที่จะนำจุดอ่อนของคุณมาเป็นจุดแข็งในการใช้ชีวิต คือคุณรู้ คุณน่าที่จะ สัมผัส หรือว่ามีเซนส์ รับรู้พลังงานเจ็ดดาบตรงนี้ได้ คือคุณนำนำจุดอ่อนของคุณเมื่อครั้งในอดีต คือเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ยอมให้คนอื่นรังแก ยอมให้คนอื่นหลอกนะคะ แล้วปัจจุบันนี้คุณรู้แล้วว่า เออ ใครนิสัยยังไง ใครต้องการอะไรจากคุณนะ เหมือนคุณรู้อะนะ คุณจะเซนส์สัมผัสรับรู้ ถามว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไร ตอนนี้ เขาน่าที่จะ รับรู้ว่าคุณกลัว กลัวการถูกโกหกในด้านของความรู้สึก กลัวการถูกหลอกลวงในเรื่องของความรัก คุณกลัวความรัก คุณกลัวความรักที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วก็ไม่จริงใจ นะ คุณจึงเลือกที่จะโฟกัสชีวิตของตัวเองนะ นี่คือสิ่งที่เขาเห็นนะคะ คือจุดอ่อนของคุณนะ แต่จริงๆแล้วมันคือจุดแข็งที่คุณ ในสิ่งที่คุณเคยเจอแล้ว แต่คุณนะกลับมาเหมือนกับว่าอาจเรียนรู้พฤติกรรมนิสัยใจคอ ของคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณได้ หรือว่าเพื่อนหรือว่าสังคมก็แล้วแต่ เขาเห็นจุดอ่อนอะไรในตัวของคุณ ยังไงยังไงนะ คุณก็เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่เหมือนกับว่า แม้จะถูกรังแก นะคะ แม้จะถูกใส่ร้าย นะคะ สังคมนะคะ เออ นินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณก็แล้วแต่ แต่ตัวของคุณเนี่ยคือ เลือกที่จะให้อภัย คุณให้อภัย นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสผู้คนเหล่านั้นมาทำร้ายคุณอีกหรือเปล่า จุดอ่อนที่เขาได้เห็นก็คือ เหมือนกับความเจ็บปวด ที่คุณถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ คุณเคยอ่อนแอมาก่อน คุณเคยให้อภัย คุณเคยเสียอกเสียใจจากพลังงานของการที่แบบเชื่อใจไว้ใจเพื่อนสังคม บุคคลรอบข้างนะคะ คุณเคยดีกับพวกเขา นะ แล้วปัจจุบันนี้คุณน่าจะเป็นการที่แบบการที่คุณป้องกันตัวเอง หรือว่านะปกป้องตัวเองโดยที่ไม่เอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับสังคมเพื่อน แล้วก็โฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง เพราะคุณ ไม่อยากจะนะเหมือนกับว่าคือถ้าแบบได้ใช้ชีวิตร่วมกัน หรือว่าทำงานร่วมกัน พวกเขาอาจจะรังแกคุณอีกก็ได้ หรือว่าพวกเขาอาจจะเอารัดเอาเปรียบคุณอีกก็ได้ คุณก็เลยเลือกที่จะ หาอาชีพการงานที่มันเหมือนกับ เป็นธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนกับใคร คือทำด้วยตัวเอง บริหาร บริหารด้วยตัวเองนะคะ จุดอ่อนของคุณคือไม่อยากจะ ร่วมธุรกิจการงานกับใคร เพราะว่าคุณเป็นคนใจอ่อน คุณเป็นคนให้อภัยคน ได้นะคะ แล้วคุณก็คือแบบคือโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ตอนนี้คุณเลือกที่จะ ป้องกันตัวเองโดยการที่ชัดเจน กับการที่ไม่ยุ่งเกี่ยวนะคะ ไม่เข้าสังคม นะคะ หรือว่าอยู่ในเซฟโซนของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ทำธุรกิจการงานของตัวเองนะ นี่คือจุดอ่อนของคุณนะที่เขาเห็น ว่าฉันพร้อม ฉัน ฉันอยากมีเพื่อนนะ แต่ฉันไม่ได้อยากนะ มีเพื่อนที่โกหก นะคะ และ จุดอ่อนของคุณ คุณน่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับมักที่จะดึงดูด ผู้คนที่ เดือดร้อนอะนะคะ ต้องการขอความช่วยเหลือประมาณนี้ เดือดร้อนในเรื่องการเงิน เดือดร้อนในเรื่องของปัญหาความรัก พลังงานของคุณมักที่จะดึงดูดคนที่มีปัญหาชีวิต เข้ามานะคะ แล้วก็มาขอคำปรึกษามาขอความช่วยเหลือจากคุณ แล้วคุณก็เหมือนกับว่าน่าที่จะเหมือนกับใจอ่อนช่วยเหลือเขาไป แต่ตอนนี้ ศัตรูก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้สนใจใครละ เออ ใครจะไปตกน้ำตกเหวที่ไหน นะคะ คุณไม่สนใจแล้ว คุณเลือกที่จะใช้ ความรู้ความสามารถของคุณ ในการที่แบบคือฉันเอาตัวรอดของฉันพอ นะ ฉัน ฉันเหมือนกับว่าฉันเจอกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่แบบ คนที่มาขอความช่วยเหลือฉัน เดือดร้อนเรื่องการเงินนะคะ ฉันไป support ฉันไปช่วยเหลือแล้ว สุดท้ายแล้วฉันต้องมาใช้เวรใช้กรรม ใช้หนี้ใช้สินแทนเขาตอนเนี้ยนะคะ จุดอ่อนของคุณก็คือคุณอาจจะมีภาระ นะ ค่าใช้จ่ายบางอย่าง นะ ที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะ ต้องดูแลคนอื่นๆ นะคะ อยู่ตลอดเวลา นี่คือจุดอ่อนของคุณนะ เขารู้นะว่าคุณต้องรับผิดชอบคนที่คุณรัก คุณต้องรับผิดชอบคนที่คุณไปช่วยเหลือไป support นะคะ ภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายการดูแลนะ เพราะว่า เขานะคะนำเรื่องราวนำปัญหามาให้กับคุณ จุดอ่อนของคุณที่ศัตรูเห็น ก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะ ได้มีการ รับรู้นะคะ แลกเปลี่ยนหรือว่าการลงทุน อะไรบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคนแล้วรู้สึกว่า คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนการเงินการงานนะคะ หรือว่าลงทุนความรู้สึกความรักก็ได้ แต่คุณกลับถูกคนคนนั้นปฏิเสธ นะคะ อย่างเช่น คุณรัก รักใครสักคนหนึ่งมากเลย แล้วเขาก็มาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน แล้วคุณก็ support ไป ช่วยเหลือไป นะ แต่เขากลับไม่เห็นคุณค่าเลย เขากลับทรยศหักหลังคุณอะนะคะ กับที่จะแบบเอาเปรียบคุณนะ จนท้ายที่สุดแล้วคุณก็ไม่ยอมให้เขาเอาเปรียบแล้ว คุณก็ รู้แล้วว่า เป้าหมายของเขาคืออะไร คือการที่อยากจะเอารัดเอาเปรียบคุณในเรื่องของการเงินหรือว่าความรู้สึก ตอนนี้คุณรู้แล้วนะคะ จุดอ่อนที่ศัตรูได้เห็นก็คือ คุณเคยพลาด นะ กับการที่ support กับการที่เคยไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง กับการที่มอบความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งแล้ว ตอนนี้คุณได้รู้แล้วว่า คนคนนั้นน่ะที่คุณรักมาก หรือว่าคนคนนั้นที่คุณ เหมือนกับช่วยเหลือเขามาตลอด นะคะแล้วเขาหักหลังคุณคุณมีจุดอ่อนในเรื่องของการที่ ไป support ไปช่วยเหลือ หรือว่าเพื่อนหรือว่าสังคมที่แบบไปทำธุรกิจการงานลงทุนด้วย แล้วก็ถูกทรยศ หักหลัง นะคะ จุดอ่อน ของคุณที่ศัตรูเห็น ตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะนิ่งเฉยแล้วก็ปกปิดนะคะ เรื่องราวนะคะชีวิตที่แบบ คือจริงๆแล้วอ่ะ คนเราอ่ะเวลามีความสุขอ่ะ เราสามารถที่จะโพสต์ความสุขแบบคือให้คนอิจฉาได้นะ แต่คุณกลับพยายามที่จะปกปิด นะคะเรื่องราวชีวิตความสุขของตัวเอง ไม่ให้คนอื่นเขาเห็นอ่ะเพราะว่ากลัว กลัวคนอื่นอิจฉา แต่จริงๆแล้วคือเปิดเผยได้ มันคือความสุขของเรา นะเวลาที่เรามีเงินเวลาที่เราประสบความสำเร็จเราเปิดเผยได้แต่คุณกลับไม่เปิดเผยและและคุณก็กลัวว่า ไอ้คนที่อิจฉาคุณเนี่ยจะมาเห็นความสุขของคุณแล้วมันก็จะมาป่วนชีวิตของคุณ นะนี่คือสิ่งที่ ศัตรูอาจจะเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วคุณก็รวยคุณก็ประสบความสำเร็จคุณก็มีชื่อเสียง หรือว่าคุณก็อาจจะมีความรักที่ดีแต่คุณไม่เปิดเผย นะคะจุดอ่อนของคุณคือกลัวคนอื่นอิจฉาตัวเอง นะคะ กลัวคนที่แบบ เป็นศัตรูนะคะเอออย่างเช่นเขาคนนี้แหละนะคะที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ย เหมือนกับมองว่าเอ้ยชีวิตของคุณดีอ่ะแต่คุณไม่เปิดเผยเลยเพราะว่าคุณกลัวว่าจะถูกอิจฉาใช่ไหมคุณกลัวว่าคุณจะถูกกลั่นแกล้งใช่ไหมคุณก็เลยไม่เปิดเผยอย่างเช่นอ่ะคุณอาจจะมีโชคลาภคุณอาจจะมีความรักครั้งใหม่นะแต่คุณก็กลัวว่า คนอื่น นะคะหรือว่าคนที่คิดร้ายกับคุณจะมาอิจฉาคุณคุณก็เลยปิดบัง จุดอ่อนของคุณก็คือมีการเปลี่ยนแปลงมีการจบ นะคะจากอดีตนะคะจากที่เคยแบบ คือหน้าที่จะมีปัญหา นะคะเออในชีวิตในเรื่องของการที่ อดีตเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงหรือว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ได้มีสังคมเพื่อนฝูง สนับสนุนคุณในเรื่องของอาชีพการงานเลย แล้วนะคะตัวของคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่แบบมีความรู้มีความสามารถประสบความสำเร็จนะคะคน คนทั่วโลกอาจจะรู้ นะในเรื่องของความสำเร็จของคุณแต่เพื่อนสังคม เขารู้แหละแต่เขาไม่สนับสนุนคุณ จึงทำให้คุณเลือกที่จะไม่ นะคะ ไม่แสดงออกความสุขใดๆนะคะ ให้ผู้คนเหล่านี้ได้เห็น เพราะว่าคุณกลัวว่าเขาจะดูถูกคุณ โอ้โห เนี่ยประสบความสำเร็จแค่นี้นะ ทำเป็นมาโอ้อวด เอ่อ มี มีตังแค่นี้นะ ทำเป็นมาอวดอะไรเงี้ย คุณก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับว่าโฟกัสชีวิตของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้สนใจเลยว่า เออ เพื่อนหรือว่าสังคมนะคะ คนในอดีตเนี่ยนะคะ เขาจะชื่นชมคุณหรือเปล่า คุณไม่สน แต่คุณไปโฟกัสชีวิตปัจจุบันกับอนาคตนะคะ ประมาณเนี้ย จุดอ่อนของคุณก็คือคุณอาจจะไม่มีเพื่อน ไม่มีผู้คนในนะคะ สังคมของคุณอะในชีวิตจริงของคุณสนับสนุนคุณเลย ทำให้ตัวของคุณเหมือนกับโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ คุณประสบความสำเร็จนะ ในระดับของการที่อาจจะมีชื่อเสียง หรืออาจจะมีเงินมีงานที่มั่นคง แต่ผู้คนที่อยู่ในชีวิตจริงของคุณอะเพื่อนที่ทำงาน กลับไม่ชื่นชม กลับไม่สนับสนุนคุณเลยนะ ก็เลยทำให้คุณเหมือนเหมือนโดดเดี่ยว จริงๆแล้วคุณคุณเป็นคนที่มีความสำเร็จในอาชีพการงานมีชื่อเสียง แต่คุณเลือกที่จะไม่แสดงออกนะว่าคุณมีความสุขหรือว่าคุณมีสิ่งดีๆในชีวิต เพราะว่าคุณเห็นว่าถ้าเขาเห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ พวกเขาอาจจะกลั่นแกล้งคุณอิจฉาคุณหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณก็ได้ นี่คือจุดอ่อนของคุณที่คุณกลัว กลัวกับการที่แบบจะเปิดเผยความสุข กลัวกับการที่แบบจะประกาศนะคะ ประกาศความสุขของตัวเอง ให้ผู้คนที่อยู่ใกล้ตัวได้เห็นนะคะ จุดอ่อนของคุณคือความกลัว กลัวว่าคนอื่นจะอิจฉาคุณนั่นเองเนาะ คือเราเหมือนกับว่ามีในการที่แสดงออกนะ แสดงออกคือคุณอาจจะดังนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลดัง ข้ามไปถึงคนไทยที่ทำงานต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็มาอาศัยนะคะ ความรู้ความสามารถของคุณอ่ะอย่างเช่นหมอดูเนี้ยนะ ยกตัวอย่าง หมอดูอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าไม่ได้มีคนรู้จักในแวดวงสังคมเพื่อนไม่สนับสนุนนะคะ ไม่ชื่นชม ไม่เคยมาดูดวงด้วยเลย อะไรเงี้ยนะคะ แต่คนอื่นๆนะคะ ที่เขาแบบเขาทำงานอยู่ต่างประเทศ เขาดูเราผ่านช่องทางโซเชียล แล้วเขามาใช้ความรู้ความสามารถของเราปรึกษานะคะ เออ เหมือนเขาเขาศรัทธาในความรู้ความสามารถของเราอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณเนี้ยคือคนใกล้ตัวมักที่จะไม่ชื่นชม แต่คนที่อยู่ไกลตัวมักที่จะชื่นชมคุณอารมณ์นี้เลย คุณก็เลยไม่เปิดเผยตัวตน ไม่เปิดเผยชื่อเสียงและความสำเร็จให้คนใกล้ตัวรู้ เพราะว่าพวกเขาไม่ยินดีไม่สนับสนุน มันเป็นแบบนี้ทุกคนนะคะ คนใกล้ตัวมักจะไม่สนับสนุน แต่ คนที่ชื่นชม นะคะมักจะเป็นคนไกลตัวมากกว่าเราต้องยอมรับสิ่งนี้ นะคุณก็เหมือนกันคุณก็รู้นะว่าต้องแสดงตัวยังไงและศัตรูเขาก็รู้แหละว่าเออทำไมคุณถึงไม่เปิดเผยตัวตนไม่เปิดเผยชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จทำไมถึงเลือกที่จะอยู่ใน safe zone ของตัวเองทั้งนั้นที่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่ง อ่ะฉลาดหรือว่าเป็นคนที่แบบโดดเด่นในอาชีพการงานนั้นๆกลับไม่เปิดเผย กลับเป็นคนที่ปิดบังชื่อเสียง ของตัวเองไว้นะนี่คือพลังงานของคุณในสิ่งที่ศัตรูเห็นนะคะศัตรูคนนี้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้หรือว่าศัตรูคนนี้อาจจะเป็นคนที่นะทำสายอาชีพเดียวกันกับคุณก็ได้ซึ่งเขามองว่าเอ้ยคุณไม่โอ้อวดอะไรเลยเนาะ คุณไม่เปิดเผยอะไรเลยคุณไม่แบบ คือไม่ อ่ะอย่างแม่หมออย่างเงี้ยนะมี ลูกดวงหลายคนหลายท่านนะก็มาคอมเมนต์บอกโอ๊ยแม่นจังเลยค่ะโน่นนี่นั่นนะ อดีตอาจจะเคยโปรโมตตัวเอง แต่ปัจจุบันเนี้ยไม่ละ ขี้เกียจรู้สึกเฉยๆนะคะ รู้สึกว่าเออถ้าแบบเรามีความรู้ความสามารถจริงๆเราเก่งจริงๆนะคะคนที่เขาศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของเราจริงๆเขาจะกลับมาเองนะคะแล้วก็แบบขี้เกียจ ขี้เกียจจะโปรโมทด้วยคืออาจจะ กลัวว่าจะ มีลูกดวงเยอะหรือเปล่ากลัวรวย นะคะประมาณนี้นะก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะโปรโมทตัวเอง จริงๆแล้วก็มีนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยที่อยากอยากจะรับดูดวงสักเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเก็บเนื้อเก็บตัว นะคะแล้วก็คือ แค่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างสงบสุขรู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตที่สงบสุขแต่ก็คือแบบเราก็ต้องกินก็ต้องใช้แล้วก็ต้องทำมาหากินไปนะคะไม่อยากเปิดเผย เนาะเดี๋ยวจะโดนนะกรมสรรพากรตาม นะคะก็ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ